โอเค มันได้แค่10 นาที ไม่รู้เซตยังไง ช่างมันเถอะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา คลิปนี้คลิปที่ 4 ครับ มาต่อกันเลย ปลดล็อกเครื่องปกติ โอเค เข้ามา เมื่อกี้เราทำถึงBlood Brother ลิงก์ไปมาเวลนะครับ เพิ่มอีก75 เป็นเท่าไหร่แล้ว ลืมจดไว้ เป็น125นะครับ กับ95แล้วก็บวก75นะครับ ทีนี้เราเปิด Rage of Bahamut ขึ้นมาอีกทีนึงครับ Rage of Bahamut เพื่อหาลิงก์เพิ่มเติมนะฮะ ทีนี้เครื่องนี้ เมื่อกี้ลิงก์มาบัตรให้ติดตั้งเห็นไหมครับ มันก็เหมือนกันแหละ แค่มันให้ติดตั้งใหม่ ถ้าเกมไหนเราไม่มี ก็ดาวน์โหลดติดตั้งตามที่มันแนะนำมา เดี๋ยวรายชื่อแอปยังไง นี่ไงโผล่มาแล้ว NFL Match Up ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ฟังๆกันไปก็แล้วกัน I will try มาแล้ว เปิดทำงาน เอ้า กดผิด ถอนการติดตั้งหรือไม่ ยกเลิกไปก่อน กดเปิดใหม่ ส่วนเครื่องนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบ Wi-Fi นะผมว่ามันรู้สึกช้าๆ ช่างมันไม่เป็นไร ถือว่าซื้อมาทำเงิน 2,900 แต่ก่อนนะครับ นี่เลย แบตเบิดนี่ถนอมมาก เดี๋ยวนี้นะครับ เสียบแบตเล่นกันเลยครับ แต่ก่อนนี้นะต้องแบบรอให้แบตหมดค่อยชาร์จมาเล่น โอ้เสียเวลาตาย ทนุถนอมแค่อาทิตย์เดียวครับ ตอนหลังมาเสียบแบตจัดเต็ม หน้าจอนี่ลาย คิดว่าลายแทง โอเค ช่างมัน นอกเรื่องไปอีกแล้ว พาออกนอกทะเลประจำ อ้าว ทำไมมันขึ้นหน้านี้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราไม่ได้ไปเคลียร์ โอเค เมื่อกี้เราลืมไปว่ามันมีเกมนี้ด้วย เราต้องไปเคลียร์ก่อน กด Home ครับ กดโปรแกรมเข้ามาปิดไปก่อน เข้าไปที่ตั้งค่า แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ จัดการหาเลย อะไร NFL ล้างข้อมูล ตกลง กด Home ครับ รุ่นนี้ครับ สกู๊ป Hercules 0718 นะครับในคลิปแรกพูดผิดไป ก็แก้ไขคลิปนี้แหละ 0718 มันชอบค้างเวลาตอนเราเคลียร์ ตั้งค่าเคลียร์ข้อมูลผู้ใช้เคลียร์ ID ครับ แต่รุ่นอื่นผมไม่แน่ใจว่าเป็นไหม แต่มันก็ เทียบกับข้อดีของมันเร็ว นะครับปื๊ดๆเลยเป็นไง ความลื่นความอะไรก็ใช้ได้ คุ้มค่าราคาล่ะ พาออกนอกทะเลแล้ว มาต่อNFL เข้าเกม ขี้เกียจดูฉากกดข้ามไปเลยครับ เกมแต่ละเกมมันจะมีวิธีกดข้ามของมันครับต้องลองหัดดูครับหามุม เล็กๆน้อยๆดู รุ่นก่อนๆที่เขาทำกันหากันโอ้เหนื่อย รุ่นนี้มาเกมนี้อย่างเกมนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีกดข้ามแล้วเดี๋ยวนี้กดเข้าได้เลย ก่อนต้องมีฝึกซ้อมอะไรมั่วตัวหมด โอเค ไอ้นี้ก็เป็นระบบที่ต้องพิมพ์อยู่แล้วครับมันวางไม่ได้ตัวเล็ก ถ้าหน้าต่างล็อกอินเล็กแบบเนี้ยมันต้องพิมพ์น่าเบื่อบางรุ่นมันทำได้ โอเคช่างมัน ถือว่า ทบทวนความจำไป pass เหมือนเดิมใส่ pass ใส่ ID pass เมื่อกี้01อะไรอะ WWMM01 ปั๊บขึ้นมาแล้ว โอเคช่างมัน ปิดไปกด Home โอ้ยโทรศัพท์หล่น แหมเกือบแล้วนะฮะ ใจหายเลย โอเคช่างมันกด Home แล้วก็กดปุ่มข้าง Home เคลียร์ให้หมดทุกเกม นี้ผมจะเอาแค่นี้พอ สมมุติผมเอาแค่นี้ใช่ไหม ก็เพิ่มใหม่75แล้วรู้ได้ไงว่ามันได้เท่านี้ บางทีขึ้นลิงก์โอเคโอเคแบบเนี้ยตังค์ไม่เข้าก็มีครับ fail นะครับ ให้เราไปเช็คก่อนถ้าอยากชัวร์ นี่เลยกดแฟนตาซิก้า มันเช็คได้หลายรูปแบบครับแต่ผมเลือกที่จะเข้าแฟนตาซิก้าเพราะว่ามัน อย่าง Blood Brother มันต้องเลือกตัวก่อน แล้วก็ต้องรอฉาก title อะไรนิดนึง กว่าจะได้เช็คก็เสียเวลาไปสักแป๊บนึงอะ ถ้าแฟนตาซิก้าปุ๊บเข้ามา มันจะเป็นรหัสที่เรา login อยู่นะเมื่อกี้ เห็นหน้ายิ้มข้างบนไหมฮะ กดเลย ขึ้นหน้ายิ้มปุ๊บกด ดูเกมที่เราทำ เนี่ย ดันมีลิงก์เพิ่มมาอีก History Attack ไม่เอาอะวันนี้เบื่อแล้ว เอาแค่นี้แหละ Maybe later แล้วกัน โอเค ดูเกมนะ เราเข้าไป5เกม คิดว่าน่าจะมีกดที่นี่ครับ กดที่ ชื่อ ID login อันน่ะ370นะครับ บอกไว้ก่อน370ใช่ไหมอ่ะ ตกคณิตศาสตร์ด้วยดิผม150อันนี้บอกกันได้เอานี่200 275 280บวก90 370นะครับ ไม่ดันเก่งคณิตศาสตร์ขึ้นมาซะงั้น โอเค ทีนี้ ไม่พอเป็นคนขี้งก นะก็จัดไป กดปุ่มนี้ครับ ลูกศรกลับไปกลับมา นี่เลย เห็นไหม แต่ว่าบางเกมมันจะมองไม่เห็น ว่ามันแจกเท่าไหร่ นี่อย่างเกมนี้ Hellfire แจก35ก็กดเข้าไปแล้วก็ไปเหมือนเดิม เอา ID login เหมือนเดิมครับ อันนี้อะไร DOT 50อันนี้อะไร Transformer 75เอาไหม โอเค ผมจะลองเอา Transformer แล้วกัน เพราะว่าบางทีมันกดอย่างนี้บางทีมันก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง เอา Transformer แล้วกันสักเกม กดให้ดูเป็นตัวอย่าง เปิด ไอ้เครื่องนี้เป็นไงบ้างเนี่ย ตายไปแล้วมั้งเนี่ยเครื่องนี้ ดูสิ โอ้โห พระเจ้าจริงๆ นี่ถ้ามีอีกสักเครื่องนี้ผม คงจะ เอามาแทนที่มันนะครับ มีแหละ แต่ว่า ขี้เกียจ3เครื่องก็ไม่ทันละมึนหัว ช่างมัน นอกเรื่องแล้ว ล็อกอินนะครับ Transformer กดวาง ID ที่ ID แบบหน้าต่างล็อกอินใหญ่จะกดวางได้เพื่อความรวดเร็วของเรานะครับ เหมือนเดิม ใส่พาส1 2 3 4 2ครั้ง รอ อันนี้อะไร ช่างมัน skip ไป โฆษณามั่วตัวหมด ทำบ่อยๆครับ มันจะรู้ว่าไอ้ปุ่มอะไร อ้าวนี่ขึ้นในจอยใหม่อีกแล้ว โอเค เข้าไปดูซิ กด Home กดปิดไปก่อน กด Home กดปิดไป แฟนตาซิก้า เดี๋ยวดูซิ back กลับไป แล้วก็กดที่ ID ตืนเป็นไงครับ 445 เฮ้ย ไม่พอเว้ย มันต้องเอาอีก อะไรดีอะ445เนี่ยน่าจะมีสัก60มันมี50ทั้งนั้นอะแย่จังเลย โอเค ถ้าใครอยากได้ก็กดเอาแล้วกันเนี่ย100อีก2อันเป็น600ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ